ช่วงนี้นะคะกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาฉลาดซื้อประหยัดใช้กันซื้อชุดสังฆทานที่เป็นธรรมใกล้จะถึงวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
คุณป้าคะเลือกได้หรือยังคะว่าอยากได้สังฆทานแบบไหน
ต้องเลือกด้วยเหรอคะเขาก็จัดเป็นชุดๆเหมือนกันหมดเลยอยู่ที่เราจะเลือกเอาชุดเล็กหรือชุดใหญ่
ไม่ได้นะคะคุณป้าเราเป็นผู้บริโภคยุคใหม่ต้องฉลาดซื้อประหยัดใช้และที่สำคัญนะคะต้องรู้เท่าทันกลโกงค่ะเพราะว่ามีผู้ประกอบการบางรายนะคะฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะกระป๋องสังฆทานแบบนี้นะคะบรรจุของที่ปริมาณไม่ครบตามที่กำหนดค่ะรวมไปถึงมีสินค้าที่ใกล้หมดอายุด้วยนะคะ
โหเอาเปรียบกันจังแล้วป้าจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
นี่ไงคะคุณป้าเราต้องสังเกตป้ายสินค้าที่ติดอยู่หน้าถังสังฆทานค่ะซึ่งกรมการค้าภายในเขากำหนดให้ผู้จำหน่ายต้องปิดป้ายแสดงราคาชุดสังฆทานทั้งชุดพร้อมทั้งแสดงรายการสินค้าขนาดน้ำหนักต่อหน่วยปริมาณการบรรจุและราคาสินค้าแต่ละรายการที่บรรจุให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนอย่างเราสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อ
ดีดี ป้าเคยเห็นผ้าอาบน้ำฝนน่ะในถังสังฆทานเนี่ย
ค่ะ
ผืนสั้นนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่แล้วค่ะเขาจึงกำหนดให้ผ้าอาบน้ำฝนควรมีขนาดเท่ากับผ้าขาวม้าค่ะส่วนผ้าจีวรนะคะควรมีขนาดความกว้าง 180-200 เซนติเมตรค่ะความยาว 260-300 เซนติเมตรแล้วก็ผ้าสบงควรมีขนาดความกว้าง 80-100 เซนติเมตรความยาว 200-230 เซนติเมตรที่สำคัญควรเป็นเนื้อผ้าโทเรหรือมัสลินเป็นผ้าย้อมสีลูกท้อนะคะ
อืมดีจังมากับเมย์เนี่ยได้ทั้งบุญได้ทั้งความรู้เรียกว่าทีหลังอาจจะซื้ออะไรอ่ะก็ต้องตรวจสอบสินค้าให้ดีซะก่อนตัดสินใจจะได้เป็นผู้บริโภคยุคใหม่กับเขาบ้าง
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าวัยไหนก็สามารถเป็นผู้บริโภคยุคใหม่ฉลาดซื้อประหยัดใช้ได้นะคะ คุณป้าคะเราสองคนได้ถังสังฆทานแล้วแล้วเราจะอุทิศส่วนกุศลยังไงอะคะ
อ๋อพนมมือนะแล้วว่าตามป้าเลย
ค่ะ
มาช่วงนี้นะคะ ติดตามดูที่ทางข่าวที่น่าสนใจนะคะ ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ